ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดนะคะ ทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์จะใช้ไพ่จิตเดิมแท้ในการทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิด ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ เดี๋ยวติดตามรับฟังกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดมีทิศทางอย่างไรกันบ้างในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ สำหรับที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านใดที่เกิดวันเสาร์คะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะคะ สับไพ่เก้าครั้งเลือกไพ่สิบสองใบตามตำแหน่งสิบสองภพนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเก้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้นะคะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ท่านใด หากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัว เจาะลึกในเรื่องของคำถามแนวทางต่างๆ ในการใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้นะคะ การใช้ไพ่จิตเดิมแท้นำทางนะ ท่านใดสนใจนะ หรือท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนการอ่านไพ่จิตเดิมแท้ ไพ่จิตเดิมแท้เนี่ยอาจารย์เป็นผู้ออกแบบและประพันธ์ไพ่เองทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่เนี่ยจะมีข้อความคำทำนายให้คุณเรียบร้อยสั้นๆนะ รวมทั้งอาจารย์ได้ทำอีบุ๊กเตรียมไว้ให้ด้วย อีบุ๊กเนี่ยจะมีคำทำนายด้านการงาน การเงินและความรัก ใครเรียนกับอาจารย์ก็จะได้ไพ่เป็นหนึ่งชุด หนึ่งชุดมีเก้าสิบเก้าภาพเลยนะคะ เก้าสิบเก้าใบนะคะ ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาเกิด เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังเข้าสู่วงการไพ่นะคะ เรียนรู้ง่ายค่ะ เข้าใจง่ายๆ เปิดหนึ่งใบก็ได้นะคะ หรือเปิดสามใบก็ได้ วันนี้อาจารย์จะเปิดให้คุณทั้งหมด สิบสอง ใบ เพื่อเห็นสถานการณ์โดยรวมทั้งหมด ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน หรือความรักหรืออุปสรรคต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ทิศทางดวงชะตาของคุณนะคะ เป็นอย่างไรต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยจริงๆแล้ววันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่เป็นคนที่มีความอดทนน่ะ อดทนสูง เป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ หรือเป็นคนที่เวลาเจออุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะฝ่าไฟ เขาจะไม่ย่อท้อ เขาจะเด็ดเดี่ยว เขาพร้อมจะเผชิญ มีความมานะบากบั่นภาคเพียร ต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทุ่มเทกับทุกๆเรื่อง หรือมีความตั้งใจอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้านะคะ นี่คือความเป็นตัวตนของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขยับนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ นี่คือหน้าไพ่ของคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนเมษายนค่ะ <coughs> อาจารย์เรียงหน้าไพ่แบบนี้ก็คือใบที่หนึ่งถึงใบที่หก แล้วก็เจ็ดถึงสิบสอง เราเริ่มต้นจากใบแรกนะคะ ใบแรกตัวตนของคุณค่ะได้ข้อความเห็นไหมคะข้อความหน้าไพ่มันชัดอยู่แล้วข้อความหน้าไพ่ของเกิดวันเสาร์ค่ะคุณได้ข้อความว่าทุกข์ใจ แสดงว่าสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ค่ะมีเรื่องไม่สบายใจนะมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจอะไรอยู่นะคะหรือมีเรื่องที่แบบมันไม่มีความสุขอะแล้วก็นั่งหาคำตอบนั่งหาวิธีการนั่งหาทางออกอยู่แล้วก้มหน้าก้มตาคือกังวลนะเก็บไว้คนเดียวเลยไม่อยากจะคุยกับใครด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์เนี่ยบอกเลยค่ะว่าไม่มีความสุขเท่าไหร่กับทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวอาจจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องราวของตนเองด้วยก็ได้นะคะมันปะปนกันไปหมดนะคะทุกกายทุกใจนะแต่ในเรื่องการงานการกระทำค่ะได้ข้อความว่าสถานการณ์ความคิดถึง มีคำว่าวงล้อชีวิตนะคะหรือมีความว่ายุติธรรมอยู่เรียกว่าเรื่องของการงานเนี่ยยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่เอาเป็นว่ากำลังรอสถานการณ์อยู่ใครที่กำลังรอจดจดจ้องจ้องรอรอข่าวดีในเรื่องของการงานเช่นติดต่อในเรื่องของการสมัครงานวีซ่าหรือสัมภาษณ์หรือยื่นโปรเจกต์อะไรไว้จากสถานการณ์ต่างๆที่มันดูนิ่งเงียบกังวลใจว่าจะไม่ได้จะไม่ได้แต่หน้าไพ่ใบนี้สองใบเป็นเรื่องของความสำเร็จที่มันกำลังหมุนวนเข้ามา และไพ่คำว่ายุติธรรมได้หมายถึงเรื่องการทำสัญญาการทำเงื่อนไขการทำข้อตกลงด้านผลประโยชน์เอกสารเงื่อนไขต่างๆเพราะฉะนั้นต้นเดือนเนี่ยยังอาจจะนิ่งๆอยู่แต่พอใกล้กลางเดือนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาเรียกได้ว่ารอแบบใจจดใจจ่อเลยนะคะเนี่ยนะแต่ว่าเลือดเคลื่อนที่เดินทางให้หมุนเวียนพลังงานหน่อยละกันค่ะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานจากแดนไกลก็ได้หรือเป็นเรื่องของการทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกิดขึ้นก็ได้นะคะรออยู่จะมีการเดินทางเกิดขึ้นละกันนะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเอกสารให้พร้อมนะคะมาดูเรื่องของการเงินกันหน่อยค่ะแต่แบ่งรายรับรายได้มีผู้ใหญ่คอย support อยู่อะเงินไม่ค่อยสะพัดก็จริงนะ แต่ผู้ใหญ่ support มีคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือคนที่เราเคารพนับถือนะคะเรื่องของการเงินจะเป็นลักษณะของมีใครบางคนคอยอุปถัมภ์คอย support ด้านการเงินหรือ ติดต่อเรื่องการเงินติดทำการเงินทำอะไรกับใครอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินปันผลมาเป็นเงินเดือนเป็นเงินพิเศษเป็นเงินที่เราควรได้รับเป็นรายรับรายได้ที่จะมีเข้ามาละกันค่ะแต่รายจ่ายก็มีนะอาจารย์มองว่าเป็นรายจ่ายที่คุณเหมือนกับเป็นเรื่องของสัญญาอะไรบางอย่างที่เราจะต้องไปจ่ายอ่ะเป็นข้อตกลงอะค่ะเป็นเงื่อนไขที่เราต้องจ่ายอ่ะเป็นไปตามข้อกฎหมายด้วยแบบนี้ค่ะรายจ่ายต้องจ่ายถึงเวลาต้องจ่ายก็ต้องจ่ายนะคะเป็นเรื่องของเงื่อนไขข้อตกลงข้อต่อรองต่างๆที่เราต้องชัดเจนในการจ่ายเพราะฉะนั้นต้องบริหารดีๆนะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็งดการลงทุนในทุกรูปแบบเนาะหรือการทำอะไรเพิ่มเติมด้านการเงินเนี่ยลดงดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นรายจ่ายที่เราจะต้องลงมือทำจัดการคือวางมาแล้วว่าจะต้องแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องจ่ายอ่ะเพราะว่าไม่จ่ายไม่ได้นะคะเพราะไพ่ปังยุติธรรมมาแต่ก็ดูกังวลใจกังวลว่าจะบริหารได้ลงตัวหรือเปล่าเพราะเงินมันไม่ค่อยสะพัดก็ต้องวางแผนดีๆค่ะอะไรที่เราเนี่ยจะไปลงทางเรื่องของการเงินเนาะ แต่เรื่องรายจ่ายเนี่ยจำเป็นค่ะมันเป็นมันเป็นมันไม่ใช่ในเรื่องของภาระแต่มันเป็นเรื่องค่าเป็นเป็นเรื่องของสินเชื่อมันเป็นเรื่องของเงินที่เราไปทำสัญญาไว้เป็นเงินที่เราไปทำข้อตกลงอะไรบางอย่างไว้แล้วถึงกำหนดการที่เราต้องจ่ายก็ต้องบริหารดีๆค่ะว่าเราจะต้องจัดสรรเงินก้อนนี้อย่างไรหรือถ้าเกิดว่าคุณจะนำเงินไปลงทุนช่วงนี้ต้องดูรอบคอบหน่อยนะคะถ้ายังไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งทำเปิดใจเรียนรู้ก่อนละกันค่ะช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมนะคะเงินยังไม่ค่อยสะพัดเนาะใช้จ่ายด้วยความรอบคอบค่ะความรักคนมีคู่ความเท่ากันเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของการที่จะแบบให้เปิดใจรับฟังคำแนะนำคำเตือนหรือหาความหาข้อข้อคิดเห็นต่างๆค่ะจากคนรักคนใกล้ตัวค่ะรับฟังซึ่งกันและกันนะคะจะทำให้เราเนี่ยหาทางออกจุดลงตัวร่วมกันได้ในความสัมพันธ์ค่ะคนโสดปิดกั้นคนโสดเนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในเรื่องของความรักมันเหมือนกับว่ามีอะไรปิดปิดบางๆอยู่หากว่ามีคนเข้ามา <coughs> แสดงออกด้านความรู้สึกคุณแต่ก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> มันมีความปิดกั้นอยู่มีความอึดอัดใจอยู่เพราะฉะนั้นดูไปก่อนดีกว่าความในเรื่องของความรักคนโสดยังไม่ลงตัวระวังในเรื่องของหลงทางด้านอารมณ์ความรู้สึกหน่อยนะคะอืมสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องสุขภาพสุขภาพบอกเลยค่ะว่าระวังสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยช่วงนี้มีความกังวลใจอาจจะเป็นเรื่องของต้องเดินทางไกลต่างประเทศแล้วก็คิดถึงคนในครอบครัวก็ได้เนาะหรือแม้ก็เป็นเรื่องของทุกข์ใจอะไรบางอย่างระวังนิดนึงค่ะจะมีใครบางคนเข้ามานะคะระวังผู้คนหน่อยนะคะรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะอย่าไปไว้วางใจใครที่เราเพิ่งรู้จักนะคะคำว่าหลงทางหมายถึงจะมาหลอกเราในเรื่องของการเงินให้เรารักให้เราชอบให้เราหลงแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเงินที่ดูปิดบังอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในตอนนี้ความรักคนโสดรวมทั้งคนมีคู่ด้วยให้ดูก่อนนะคะเป็นเพื่อนได้ก็เป็นเพื่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไว้วางใจใครมากเกินไปในตอนนี้นะคะดูดูไปก่อนแต่ก็จะมีคนสนับสนุนคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือแม้ก็คนที่เราไว้วางใจผู้ใหญ่อะค่ะเป็นแบบผู้ใหญ่นะโอเคค่ะและนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะในช่วง ครึ่งเดือนแรกเดือนเมษายนก็เดือนช่วงประคับประคองนะคะให้สถานการณ์มันผ่านไปเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะและฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ